Stereotype ของเพื่อนลักษณ์5ที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจว่า เฮ้ยลักษณ์5ต้องเรียนเก่งมากแน่ ๆ พวกเด็กอัจฉริยะ IQ 180 ต้องรอบรู้ทุกเรื่องเป็นอับดุล ถามอะไรตอบได้ ลักษณ์5ต้องปริญญาหลาย ๆ ใบ ตัวท็อปด็อกเตอร์เกียรตินิยม 4.00 ทั้งหลายเนี่ยต้องลักษณ์5หมดแน่ ๆ <laughs> เรื่องนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวตัดเนาะส่วนความรู้นั้นจะอยู่ใน category ไหน ก็แล้วแต่เนาะว่าลักษณ์5คนนั้นเนี่ยจะสนใจแล้วก็โฟกัสในเรื่องไหนอยู่ สัตว์วิเศษ พืชที่ใช้ถอนพิษ มังกรดนตรี การละคร สิ่งมีชีวิตนอกกาแล็กซีทางช้างเผือก Cosmic Energy Salem Witch Trial ดูแต่ละเรื่องที่มันสนใจ ดาราศาสตร์ไสยศาสตร์ ผีสาง หรือหิน จริง ๆ หินก็เหมือนมนุษย์แหละ ไม่มีก้อนไหนที่เหมือนกันเป๊ะๆมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดูด้านนอกนี่อาจจะดูไม่ออกเลย มนุษย์ก็เหมือนกัน มันจะมีตำหนิที่เป็นเอกลักษณ์เบี้ยวๆบูดๆแสดงให้เห็นเลยว่า ของจริง เมื่อเขาได้เจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาสนใจมากๆ เมื่อสัญญาณมันตรงมันจูนติด เหมือนตกหลุมรักรอบที่ล้าน ความรู้ที่เขาต้องการ อะไรก็มาต้านทานเขาจากมันไม่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวทุกคนเหยียบมาซ้ายนิดนึงนะคะเดี๋ยวทุกคนขยับมาชิดๆกันอีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง โอเค โอเค 3 2 1 นั่นมันหยกหรือเปล่าวะ
สวยค่ะ ขออีกรูปหนึ่งนะคะ 3 2 1
หรือว่าไม่ใช่วะ แต่ก็น่าจะหยกแหละไม่น่าพลาด
โอเค
สวยอะ
ขอรูป mini heart ด้วย
ชอบ
mini heart
คุณน้องเสื้อดำ คุณน้องเสื้อดำคะ เดี๋ยวเหยียบซ้ายพี่นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ สวย เอา3 2 โดนตกกันไป ตกแต่กับเรื่องเดิมๆ